ระคมเมื่อคราวกระเป๋าเป็นเพลทุบแฟนที่จาก มองห้องยำยากไม่มีแม้เศษเส้นผม เหลือเพียงกลิ่นหอมเก็บไว้พี่ดอมดม แต่ตัวน้องไปลอยลมยามพี่จมขาดคนดู ใจ
เมื่อไหร่มันจะร้องได้สักทีวะฮะ
เพียงห้องเปล่าใจหายกระดาษแผ่นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้
หยุดหยุดหยุดพอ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 ถ้าจะร้องไม่ได้เรื่องแบบนี้นะกลับไปเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ที่บ้านนอกเลยไปไป
เอาแล้วไล่ผมแล้วผมจะไปอยู่ที่ไหนอะ
ก็แล้วแต่คุณจะไปอยู่ไหนก็แล้วแต่
แต่แล้วแต่ผมผมก็อยู่ที่นี่แหละ
ไปไป บอกให้ไปยังไม่น่าอีก จะไปไหนก็ไป
พี่ไม่ดัง
พูดแล้วยังไม่น่ามาร้องอีกฮะ
ดัง ตั้งตาลอย
ไปไป บอกให้ไปยังไม่น่ามาเสนอหน้ามาร้องอีกเดี๋ยวก็เตะคอหักแค่นี้
อ่ะมีอะไรก็ว่าไป
เรื่องงานวันเกิดเฮียผมเชิญแขกไว้เรียบร้อยแล้วครับเฮียครับ
อืม
สวัสดีค่ะป๊า
อ้าว <laughs> มาไงอะลูกเออมาก็ดีแล้วป๋าอยากจะให้หนูเนี่ยโทรศัพท์ไปเรียนเชิญคุณอำนาจมาในงานวันเกิดป๋าหน่อยลูก
อืมได้เลยค่ะ
อืม ทนายยาว ไปจัดการหานักร้องหน้าใหม่ๆมาร้องในงานวันเกิดฉันด้วย
ไอ้นักร้องคนที่ร้องไปเมื่อกี้เหรอครับเฮียครับ
โอ้ยไอ้นั่นร้องกี่ปีมันได้อยู่แค่นั้น
นักร้องหน้าใหม่เหรอคะป๊า
ใช่ลูก
หนูรู้จักอยู่คนหนึ่งเสียงเขานะคะใช้ได้เลยค่ะ เอาอย่างนี้ไหมคะลองให้เขามาร้องเพลงในงานวันเกิดป๊าดูไหมคะไม่แน่นะคะป๊าอาจจะชอบก็ได้
อืมถ้าลูกว่าดีป้าก็ว่าดีด้วยลูก
จริงเหรอคะงั้นหนูไปติดต่อเขาเลยนะคะ
<laughs> ไปสิลูกไปเลย
เรารู้ที่อยู่ของไอ้เด็กคนนั้นแล้วครับนาย
อ้าวรู้ไปเอาตัวมันมาดิขาว
ครับ โตไปหนูอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นทหาร
ทำไมถึงอยากเป็นทหารน่ะ
เพราะว่า ชอบปืนใหญ่ไง
ชอบปืนใหญ่โอเค
เอ้า นั่นไงที่มันจะมาจับผมอ่ะ
เอาแล้วทำไงดีอ่ะงั้นมาทางนี้
ครับ
มาทางนี้ พวกมึงเอาเด็กไปซ่อนไว้ที่ไหนวะ
เด็กอะไรของมึงอ่ะ พวกกูอ่ะไม่รู้ไม่เห็นทั้งนั้นเลยเว้ย
ใช่ เทวดาอย่างข้าไม่ยุ่งกับมนุษย์อย่างพวกเจ้าหรอก ดี พวกมึงไม่รู้ใช่ไหม เดี๋ยวกูจะทำให้พวกมึงรู้ไป
เฮ้ยหยุด
พระเอกของเรานี่เอง มึงเป็นใครวะ ทำไมถึงได้ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านเขานะ
ฉัตรชัย เปล่งพานิช
ได้เลย เฮ้ย ช่วยมันเป็นฉัตรชัยหน่อยสิ
ครับพี่
เฮ้ย พวกมึงไม่ต้อง ถอยมา ฝีมือไม่เบาเลยเนี่ยวะ
เฮ้ยผมไม่ต้องกลัวเว้ยปืนปลอมโอ้โหถ้าจริงอะมันยิงเราแล้วเฮ้ยมันถอดแว่นเว้ยสงสัยแว่นก็ปลอมว่ะ
มึงได้เจอกูอีกแน่ไอ้ชัด เฮ้ย ไป
ตำรวจมาตำรวจมาเราไปก่อนดีกว่า ไปลงไป
ตำรวจคือใคร
ไปเถอะนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง